อาหารเมนูต้มกับทอดนะครับต้องใช้ไฟที่แรงถึงจะทำให้อาหารอร่อยและสุกทั่วถึงนะครับวันนี้ผมจะมาทำเมนูเหล่านี้นะครับด้วยเตาแก๊สหน้ากระจกจาก seagull electric กันครับตัวเตาแก๊สนะครับมีเปลวไฟ 2 วงนะครับสามารถปรับความแรงได้ตามต้องการนะครับด้วยไฟแรงร้อนเร็ว 4,400 วัตต์ต่อหัวเลยนะครับแถมขารอง 5 ขาเคลือบ enamel ทนความร้อนโครงสร้างเหล็กแข็งแรงทนทาน วางหม้อได้มั่นคงแน่นอนครับแค่นี้นะครับก็จะได้เมนูน้ำร้อนๆอย่างต้มยำกุ้งชามนี้แล้วนะครับหรือสำหรับเมนูทอดก็ไม่ต้องห่วงนะครับพวกเมนูที่ใช้ไฟแรงหัวเตาทองเหลืองก็ทนต่อความชื้นน้ำมันและความร้อนสูงไม่เป็นสนิมครับเราก็จะได้ไข่เจียวฟูน่ากินแบบนี้เลยครับเมนูอย่างปลากระพงทอดก็สุกไวทันใจนะครับพวกเมนูทอดอีกหนึ่งปัญหาก็คือเรื่องน้ำมันหน้าเตาเป็นกระจกก็จะทำให้เช็ดทำความสะอาดง่ายสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาเตาแก๊สดีไซน์สวยนะครับเข้ากับบ้านทุกสไตล์นะครับผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับสำหรับเตาแก๊สหน้ากระจกจาก seagull electric นะครับสามารถสั่งซื้อสินค้านะครับตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยครับ